อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้า Ophthalmosaurus ตัวใต้น้ำเจ้าโลมาตัวใต้น้ำนะเปิดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันก่อนเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเมื่ออยู่ในโล่เพชรนี้นะโอเคอย่างแรกเลยที่เราจะได้ก็ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมานะ สองพันห้าร้อย เงินเขียว ห้าร้อย อาหารนะครับแล้วก็การ์ดเจ้า Ophthalmosaurus เจ้าตัวนี้พี่เคยปลดล็อกไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่เคยทำ level max นะได้มาอีกหนึ่งใบก็จะดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปตีลีกกันต่อนะตอนนี้อันดับพี่ก็อยู่ที่โล่เพชรแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไต่อันดับให้ขึ้นที่หนึ่งเลยแล้วกันน่าจะใช้ประมาณสักสามรอบแหละน่าจะขึ้นที่หนึ่งนะโอเคตัวแรกพี่จะเอาจริงเอาจังเลยนะก็ใช้ทีมแข็งแกร่งในการล่าแต้มเลยดิโปแล้วก็โมโนแล้วก็สไปโนทาซูคัสนะครับมารอบแรกนี่คือทีมที่พี่ใช้เป็นประจำในการเล่นล่าแต้มลีกนะก็จะเป็นตัวแดงล้วนๆคู่ต่อสู้ก็คงจะงงอ่ะโอ้โหเอาตัวแดงล้วนมาเลยอ่ารอบแรกไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราน่าจะชาร์จได้นะขอชาร์จก่อนของเขาสองแต้มเขาตีมาสองแต้มเรายังไม่น่าตุยนะสองตีไหมจะตีไหมไม่ตีเลยอ่ะโอเคเราก็ชาร์จล้วนเขาป้องกันสองนะอย่างนี้เข้าทางเรามาสองแต้มนี้จะตีไหมตีหรือเปล่าหรือเปลี่ยนตัวตีมาแค่แต้มเดียวนะครับเขาเหลือหนึ่งโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จัดการเลยเนาะแล้วก็ชาร์จไปเข้าสามแต้มก็ไปนอนสิครับอย่างนี้ตัวที่สองแพ้ทางเราอยู่มีสามแต้มตีไหมจะตีเอาเปลี่ยนตัวนะเหลือสองแต้มแล้วตีมาหนึ่งโอเคเขาเหลือหนึ่งแต้มนะครับโมโนเราก็จัดเลยชนะทางอยู่แล้วนะเผื่อไปหนึ่งแต้มชาร์จไปเข้าสองก็นอนสิครับสบายสบายรอบนี้ตัวสุดท้ายมีสี่ ตีไหม ตีมาหมดสี่นะครับ ไม่มีปัญหา สไปโนทาซูคัสลงมาเก็บกวาด ก็จัดเลยครับเจ็ดแต้ม ไป พี่ใช้ชุดนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแพ้นะ ก็เก็บแต้มได้เรื่อยๆ ปรับเรียบร้อย ชนะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นน่ะ ใช้ชุดเนี้ย สามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ อันดับ สิบเจ็ด ของโล่เพชรแล้ว มีตัวจะหนี รับของรางวัลก่อน จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา หนึ่งร้อย เนาะ เดี๋ยวใช้บริการโอเว่นนะครับ มีตัวจะหนีเนาะ โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตีลีกกันต่อ รอบต่อไป อ่ะ มีตัวลี โอเค เราใช้ชุดจริงจังเหมือนเดิม เดี๋ยวตีสามรอบให้ขึ้นที่หนึ่งนะ ก็ใช้ดิฟโปก่อน แล้วก็โมโน แล้วก็สไปโนทาซูคัสนะครับ ทุกตัวเลเวลยี่สิบ โอเคมา ยังไง ยังไง โอเค อ่า อย่างนี้เราชาร์จได้นะ เดี๋ยวขอชาร์จก่อนเลย สบายละรอบนี้ มีสองแต้ม แล้ว เปลี่ยนไหม สอง ยังไง โอ้คิดนานนะเนี่ย โอ้ไม่ทำอะไรเลย โอเค เราขอชาร์จต่อเนื่องเลยเนาะ ขอป้องกันสองนะครับ เสียแต้มไปฟรีๆ ตอนนี้สองแต้มเขาไม่ตีอีกอะ โอเค แล้วก็ขอชาร์จสี่โจมตีไปสองดิ เข้าหนึ่งแต้มได้ตอดหน่อยนะครับ ครึ่งหลอดนะ ตอนนี้เขาสี่แต้มแล้ว ตีเปล่า ยังไงอะ ตีมาแค่สอง โอเค เขาเหลือสองแต้มนะ เดี๋ยวเราก็จัดเลย เผื่อไปสองแต้มเลย เผื่อ ที่เหลือชาร์จไป เข้าสองแต้มก็นอนสิครับ ตัวต่อไป มีสี่แต้ม ยังไง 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 อื้อหือ ตีแบบกักอีกอะ เหมือนรู้เกมจริง โอเค โมโนเราลงมา แต่เราไม่รีบเนาะ แล้วก็ตีไป เข้าสองแต้มต่อต่อเลขต่อน้อยไป ไม่เป็นไร ไม่รีบ เดี๋ยวตีไปชนต่อนะครับ มีสี่ สี่แล้ว อืม มันแบ่งตีสองเนาะ เราก็ยังไม่รีบเหมือนเดิมนะ ก็ขอชาร์จสี่โจมตีไปสี่ไป เข้าสอง ไม่มีปัญหา อุ๊ย จะตีสี่ไหม หรือว่าแบ่งตีมาสองอีก มันเปลี่ยนตัวเหลือสาม สามแล้ว โอ้โห งานหยาบแล้วทีนี้ มันเหลือสองแน่ สไปโนทาซูคัส ต้องจัด เผื่อไป แล้วก็ต้องป้องกันเลยนะ สาม ชาร์จไป โอเค มันเอามาป้องกันหมดเลย อย่างนี้ ไม่มีปัญหาละ ตัวสุดท้ายวนมาอีกรอบหนึ่ง มีสี่ ตีมาเท่าไหร่ อ่ะ ตีมาสามนะครับ ไม่เข้าเรา เหลือหนึ่งใช่ไหม เหลือหนึ่งก็โดน เราก็จัดไปเลยครับ ห้าแต้มไป เข้าสี่ ฟับฟับ เรียบร้อยสิครับ ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เข้าใกล้ที่หนึ่งโล่เพชรเต็มที่แล้ว คะแนนก็เพิ่มกลายเป็น สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ อันดับสามโล่เพชรแล้ว ใกล้แล้ว ของรางวัลจะได้ ได้อะไร ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าร้อย โอเค ไปต่ออีกรอบเพื่อขึ้นที่หนึ่ง ดิปโปก่อนเลย โอเค แล้วก็ โมโน แล้วก็สไปโนทาซูคัส โอเคมา คราวนี้แหละถ้าชนะขึ้นที่หนึ่งแน่นอน แต่ถ้าแพ้ล่ะ ก็ที่เท่าเดิม โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็ชาร์จได้เลยนะ ขอชาร์จก่อน ของเขามีสองแต้ม อุ้ยนกตัวนี้มันตีแรงด้วย นกของเขาตัวสุดท้าย เปลี่ยนจริงๆ เฮ้ยอย่าเพิ่งตี โอ้โห ตีมาหนึ่งด้วย ลืมป้องกันน่ะ อื้อหือ โอเค โมโนเราลงสนามมา เราก็จัด สอง แล้วก็ชาร์จไว้ได้นะ ขอชาร์จ โอเค สองแต้มไปนอนก่อนเจ้านก เรียบร้อย ตัวแรกเขา เออริโป มีสองแต้ม แล้ว ตีมาหมดสอง ยังแค่เกือบเกือบ โอเคตอนนี้เราสี่แต้มแล้วขอชาร์จหมดเลย ของเขาสามแต้ม สามแล้ว ตีมาให้หมดสามอย่ากัก ได้โปรดอย่ากัก โอเคครับเขาตีมาหมดสาม เราก็นอนไปสไปโนต้องเก็บเขาสองตัวนะ สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็จัดก่อนเลย แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสี่ ไม่ตีไม่ตีเราตีอยู่แล้วนะ เราก็จัดท่าไม้ตายเจ็ดแต้มเพื่อขึ้นอันดับหนึ่งไป เข้าหก คำรามก่อนหนึ่งทีแล้วก็วิ่งไปกัด ฟับเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สามได้ขึ้นที่หนึ่งแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน ขึ้นอันดับ หนึ่งโล่เพชรแล้วครับโอเค รับของรางวัลให้เหมาะสมกับอันดับหนึ่งหน่อยเงินเขียว เงินเขียวได้ไหม โอเคดินเอ็มม่วงห้าร้อยเยี่ยม โอเคตอนนี้หลีกล่าเจ้า ophthalmosaurus ก็เปิดแล้วนะพี่ก็ขึ้นอันดับหนึ่งโล่เพชรนอนสบายใจในค่ำคืนนี้ได้แล้วนะครับโอเคน้องๆใครที่อยากจะได้เจ้าโลมาตัวนี้นะก็มาล่ากันด้วยนะครับณตอนนี้คนยังตีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ